8 ความลับของวิตามินดีที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ ข้อ1เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะถามตลอดเลยว่าเราควรกินวิตามินดีเท่าไหร่ต่อวันดีนะครับนะครับหลายคนพอไป search Google มาจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งอ้าวประเทศนั้นประเทศนี้หมอท่านนั้นหมอท่านนี้กูรูท่านนั้นท่านนี้ทำไมแนะนำไม่เคยเท่ากันเลยนะผมอยากจะบอกว่ามันไม่มีทางเท่ากัน เพราะแต่ละคนเนี่ยได้รับจากอาหารไม่เท่ากันแต่ละคนนะครับมีภาวะพร่องวิตามินดีไม่เท่ากันดังนั้นเหตุผลที่เราจะกินทุกวันให้มันเท่ากันจริงๆก็ค่อนข้างยากจริงๆวิตามินซีก็พูดกันไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับเมืองนอกเมืองไทยอย.ไทยอย.เมืองนอกเนี่ยก็แนะนำวิตามินซีต่อวันก็ไม่เท่ากันอีกนะครับมาตรฐานยากับมาตรฐานอาหารเสริมก็ไม่เท่ากันอีกนะครับเราจะเอามาตรฐานอะไรดีนะครับผมก็เลยเอามาตรฐานนี้แล้วกันสถาบันวิทยาศาสตร์อาหารและการเกษตรนะครับของอเมริกาเนี่ยเขากำหนดโดยประมาณนะประมาณบอกว่าแนะนำให้รับประทานวิตามินดีนะครับจากอาหารหรือจากอาหารเสริมก็ตามรวมกันโดยประมาณนะครับ600 International Unit ต่อวันนะครับ International Unit ยาวไหมยาวนะครับเอาเหลือแค่ IU ก็พอนะครับจะเห็นไอ้หน่วยนี้เยอะมากเลย IU หรือ International Unit นะครับซึ่งเป็นหน่วยที่เขาใช้ในการแปลงนะครับน้ำหนักนะครับของสารอาหารบางอย่างนะครับเพื่อแปลงเป็นหน่วยกลางที่เรียกว่า International Unit Unit คือหน่วย International คือหน่วยสากลนะครับแบบนี้เป็นต้นเพื่อเราจะได้คุยว่าอ๋อถ้าสารอาหารกอไก่นะครับเปลี่ยนเป็น IU เนี่ยหน่วยจะเป็นเท่าไหร่แล้วเอามาเปรียบเทียบกันในแต่ละสารอาหารแบบนี้นะครับวิธีการวัดที่ง่ายที่สุดนะครับแต่บางคนอาจจะไม่ชอบแล้วเจ็บตัวด้วยวิธีนี้คือการเจาะเลือดนะครับเวลาที่เราเจาะเลือดเนี่ยมันจะช่วยบอกอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปเจาะวิตามินดีในเลือดนะครับ ถ้าต่ำกว่า30นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรนะ30นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรนะเขาถือว่านะครับเราจะขาดหรือว่ามีวิตามินดีในกระแสเลือดที่ไม่เพียงพอดังนั้นเราจำตัวเลขไว้น้อยกว่า30นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรเห็นไหมจะมีตัวเลขและอันเนี้ยถ้าใครชอบความเป๊ะ ส่วนผมเองไม่เคยเจาะเลือดตัวเองดูวิตามินดีเลยเพราะว่าเรากินทุกวันแต่ว่าเรากินจากอาหารอยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่าให้ฟังว่าจากอาหารมันมีอะไรบ้างนะครับสมัยก่อนผมกินทุกวันอยู่แล้วกินมาอย่างน้อยก็ผมว่าน่าจะ8ปีเป็นอย่างน้อยบางคนอาจจะเดาได้แล้วว่าผมกินวิตามินดีจากอะไรแต่ว่าเวลาเจาะเลือดนะใครอยากรู้นะครับเดินไปเอกชนหรือร้านเทคนิคการแพทย์ใกล้บ้านขอเขาเจาะวิตามินดีในกระแสเลือดนะครับถ้าน้อยกว่า30นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรแสดงว่าเราน่าจะมีภาวะพร่องหรือขาดวิตามินดี หลายคนก็บอกว่าอ๋อแสดงว่าเราต้องกิน อาหารนะครับตากแดดบางคนอาจจะรู้ว่าตากแดดนะครับหรือกินอาหารเสริมไปเรื่อยๆนะครับจะรู้ได้ไงว่าวิตามินดีไม่เกินนะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นค่านี้ถ้าน้อยเกินไปภูมิคุ้มกันอาจจะต่ำลงในการต่อต้านเชื้อไวรัสเนาะเราก็ขอให้มากกว่า30นาโนกรัมก็พอแต่ผมอยากจะบอกว่าคนที่กินเกินได้ไหมกินเกินได้แต่พบน้อยมากถามว่าเคยเจอไหมมีงานวิจัยเคยพูดถึงไว้แต่ว่าเป็นหลักประมาณนี้นะเป็นหลักแค่100คนในจำนวนประชากรเป็นพันๆล้านคนทั่วโลกเนี่ยมีเจอ case study เนี่ยแค่ประมาณหลักร้อยคนเองนะครับคนพวกนั้นกินเท่าไหร่นี่เขากินไปเท่านี้เลยนะครับที่ถือว่าเริ่มมีอาการนะครับหรือมีผลข้างเคียงจากการกินวิตามินดีเยอะๆคือเขากินไปจนกระทั่งเจาะเลือดแล้วค่าวิตามินดีในกระแสเลือดเนี่ยมากกว่า150นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันมีอาการไหมจริงๆอาการไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ผมยกตัวอย่างก่อนถ้าใครที่มี ภาวะพร่องนะครับหรือวิตามินดีเนี่ยขาดนะเล็กน้อยนะครับจะมีอาการเหมือนอ่อนเพลียปวดเมื่อยปวดกระดูกลองไปตรวจดูก็ได้นะครับบางคนบอกว่ากีฬาก็ไม่ได้เล่นนะครับนอนก็ไม่ได้ดึกกินอาหารก็ครบทำไมมีอาการปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้ออาจจะเป็นเพราะขาดวิตามินดีในร่างกายมานานๆก็ได้ก็อาจจะมีอาการแต่อย่างที่บอกนะครับมันเป็นอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงดังนั้นก็หมายความว่าหลายๆคนเนี่ยไปเจาะดูแล้วนะครับปวดเมื่อยอ่อนเพลียอาจจะไม่ได้เป็นจากวิตามินดีก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่อาการเฉพาะเจาะจงของวิตามินดีแต่ถ้าสงสัยไปเจาะดูได้โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยโดนแสงแดดไม่ค่อยกินอาหารที่มีวิตามินดีแบบนี้เป็นต้นนะครับหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้ามันเกิน150นาโนกรัมต่อ มิลลิลิตรล่ะ มันจะมีอาการอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะมีออกแนวแบบอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงเหมือนกันแปลกไหมครับ มีวิตามินดีน้อยก็อ่อนเพลียมีวิตามินดีมากก็มีอาการอ่อนเพลียนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่เติมมาคือใครที่มีวิตามินดีในกระแสเลือดเกินกว่า150นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรแล้วเกิดพิษกับร่างกายเนี่ยจะมีอาการคล้ายๆกับพูดไม่ชัดนะครับจะรู้สึกว่าตัวเองอะพูดแปลกๆพูดไม่ค่อยชัดนะครับพูดคำเดิมไม่ค่อยชัดจากที่เคยพูดมาก่อนนะครับแล้วก็บางคนมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมีอาการอ่อนเพลียนะฮะพอฟังบอกว่าพูดไม่ค่อยชัดนะบางคนก็ยังนึกถึงโรคทางสมองบางครั้งมันก็ต้องเขาเรียกว่าวินิจฉัยแยกโรคกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะค่อนข้างนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะครับข้อ3นะครับสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือร่างกายสร้างได้นะครับร่างกายสร้างวิตามินดีได้แต่เวลาร่างกายสร้างวิตามินดีเนี่ยร่างกายจะสร้างวิตามินดีโดยการ รับแสงแดดหลายคนบอกว่าแสงแดดทุกเวลาไหมทุกเวลาเพียงแต่ว่าถ้าเรารับแสงแดดตอนที่แดดแรงๆเราจะได้ของแถมด้วยของแถมนั้นคือ ผิวคล้ำนะครับ เมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ เป็นวันครบรอบวันแต่งงานปีที่ 12 หรือ 13 นะผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ของผมกับแฟนนะครับ ผมก็ขับรถไปกับ ทีมงานนะครับ ไปหาที่นะครับ เหมาะๆนะครับสำหรับซื้อเป็นของขวัญสำหรับให้เขาทำสวนกุหลาบนะครับทำแปลงสวนกุหลาบเสร็จปุ๊บเนี่ยระหว่างที่เราขับรถส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังเที่ยงวันเนาะที่ผมไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วแดดก็จะแรงมากเลยนะครับ แสงแดดมากระทบผิวผมนะครับ มันก็เปลี่ยนคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังบางส่วนนะครับ ให้กลายเป็นวิตามินดีดังนั้นแสดงว่าร่างกายเนี่ยสามารถสร้างวิตามินดีขึ้นมาได้ เพียงแต่ว่าแต่ละคนสร้างได้ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่าง ขึ้นอยู่กับความเข้มแสงด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่ะอันแรกเลยนะครับ ที่เป็นปัจจัยที่ช่วยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ย ร่างกายสังเคราะห์ วิตามินดีขึ้นมาได้น้อยคือ อยู่ในจังหวัดที่มี PM 10 หรือว่ามีหมอกควันเยอะๆ เวลามีหมอกควันเยอะๆนึกภาพไหมครับ แสงแดดมันก็จะส่งลงมาผ่านหมอกควันได้น้อยลง นั้น ใครที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือภาคเหนือที่มีหมอกควันบางช่วงเนี่ยทำให้แสงแดดนะลงมากระทบผิวหนังได้น้อย แบบนี้อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยสังเคราะห์วิตามินดีได้ลดลงด้วยนะครับ อันถัดมาคือหลายคนเป็นแบบผมนะผมเป็นหมอความงามแล้วก็ชะลอวัยเนาะเราก็จะเน้นการทากันแดดมากเลยนะครับ เราทากันแดดเยอะมากเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าคอใบหูนะครับ หลังคอหน้าคอผมทาหมดเลยนะครับ แขนแทบจะทุกส่วนที่โดนแสงแดดเนี่ย ผมจะทากันแดดนะครับ SPF 50 เป็นอย่างน้อย ดังนั้นตัว SPF เนี่ยก็จะกรองแสง UV ส่วนหนึ่งนะครับทำให้ร่างกายสังเคราะห์วิตามินดีได้น้อยลงเห็นไหมหลายคนอาจจะ สงสัยว่า เอ๊ะทำไมแต่ละคนถึงเจาะเลือดออกมาแล้ว ผลวิตามินดีไม่เท่ากันนะครับ แค่ทากันแดดแค่นี้ก็ทำให้ร่างกายสังเคราะห์วิตามินดีได้น้อยแล้วนะครับ อีกอันนึงนี่เจอบ่อยมากนะครับ คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงานกลางแดดนะครับ ผมทำงานในร่มนะสมมติว่าผมทำงานในร่มเป็นหมอสมมุตินะครับ อยู่คลินิกเนี่ยเราแทบจะไม่โดนแดดทั้งวันอยู่แล้ว นั่งอ่านหนังสือทั้งวันก็จริงนะครับ โดนแดดจากโคมไฟ แต่มันไม่สามารถกระตุ้นให้ผิวเนี่ยสังเคราะห์วิตามินดีได้ หมายความว่าคนที่อยู่ในร่มนานๆก็โอกาสสร้างวิตามินดีก็จะน้อยลงด้วย อีกอย่างนึงคือใครที่เป็นคนผิวสีน้ำผึ้งหรือผิวคล้ำเนี่ยก็จะมีเม็ดสีผิวส่วนหนึ่งนะครับในการกรองแสง UV อยู่แล้วทำให้คนที่ผิวคล้ำเนี่ยโอกาสสร้างวิตามินดีนะครับจากคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังก็จะน้อยลงเห็นไหมโอ้โหฟังตั้งนานข้อ 3 เนี่ยความรู้แน่นมากเลยนะครับ จะได้พอมองเห็นว่าทำไมนะครับเราถึงสังเคราะห์วิตามินดีได้น้อย แล้วทำไมเราถึงต้องกินเพิ่มเข้าไปจากอาหารด้วย ข้อ 4 เลยนะครับ อาหารก็มีวิตามินดี อย่าเพิ่งไปซื้ออาหารเสริมนะครับ ให้ดูที่อาหารก่อน โดยส่วนใหญ่นะบางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับหรือเคยไปอ่านมาว่าวิตามิน D2 หรือ D2 บางคนบอกว่า ทำไม ไม่ค่อยมีใครพูดถึง D2 เลย D2 ส่วนใหญ่จะพบในพืชเช่นเห็ดผมมีภาพให้ดูนะครับ จริงๆ วิตามินดีในอาหารเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่แสงแดดลงมาปลาทะเลลงมานะครับ นมไข่นู่นนี่เห็ดพวกนี้จะมีหมดเลยเพียงแต่ว่าเขาพบว่าในพืชส่วนใหญ่จะเป็นวิตามิน D2 มากกว่า D3 เน้นนะครับ ไม่ใช่ว่าในพืชมีแต่ D2 นะครับ ไม่ใช่นะครับ ในพืชมี D2 มากกว่า D3 เช่นเห็ดเป็นต้น ในสัตว์นะครับจะมี D3 มากกว่า D2 เช่นปลาทะเล กุ้งทะเลนะครับ รวมถึงไข่แดงกับนมวัวนะครับ หลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะ แล้วถ้าฉันอยากจะได้วิตามิน D3 กินจากพืชได้ไหม ได้แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นวิตามิน D2 นะครับพอผมรู้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีเพื่อนๆหลายคนในเพจบอกว่าอยากได้เป็นวิตามิน D3 แต่ได้จากพืชนะครับผมก็วิ่งไปหาพี่สาวผมว่าทำได้ไหมสามารถสกัดวิตามิน D3 จากพืชได้ไหมสรุปแล้วสกัดได้นะครับ แต่พี่สาวผมบอกว่ามันจะค่อนข้างใช้กรรมวิธีและต้นทุนค่อนข้างสูง เพราะว่าในพืชจะมีวิตามิน D3 น้อยกว่าวิตามิน D2 นะครับเวลาเราสกัดของที่มีน้อยอยู่แล้วในพืชเนี่ยมันจะใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับผมก็ถามว่าต้นทุนเท่าไหร่นะครับเขาก็บอกตัวเลขมาผมบอกเฮ้ยมันก็สูงแบบพอรับได้นะครับผมก็เลยบอกว่างั้นลองเอามาใส่ดูนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นแฟนๆตัว นูซีบีนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะมีแค่วิตามิน C กับวิตามิน B1 ถึง 12 นะครับ เสร็จปุ๊บพอตอนหลังเนี่ยตัวแพ็กเกจมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าใครไปดูนะครับมันจะเขียนว่า นูซีบี Plus ก็คือผสมวิตามิน D3 ไปด้วย ข้อดีก็คือพี่สาวผมเนี่ยไปลงทุนหาวิตามิน D3 ไม่ได้จากสัตว์นะครับ ไปเอาจากพืชมานะครับ ดังนั้นข้อดีก็คือใครที่ไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลยนะครับ ตัว นูซีบี Plus ก็ยังเป็นสารอาหารทั้งหมดที่สกัดจากพืชหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามีความไฮโซนะมีความไฮโซนะครับ นิดหนึ่งข้อที่ 5 นะครับ อันนี้หลายคนเริ่มงงแล้วนะครับ เพราะว่าตะกี้บอกว่ามิลลิกรัมกับ International Unit หรือ IU เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับทำยังไงดีนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ปวดหัวมากเลยเรื่องนี้นะครับ ตอนที่พี่สาวมาอธิบายให้ผมฟังเนี่ย ผมถามเขา 2-3 รอบ ผมสารภาพนะครับ ผมว่าเรื่องอะไรบางอย่างมันก็ดูซับซ้อนมากเลยนะครับ ฟังแล้วก็แบบพี่สาวผมบอกแบบนี้นะครับ เราก็เปิดงานวิจัยเป็นภาษาอังกฤษด้วยกันนะเขาบอกนะครับว่าวิตามินดีแต่ละสูตรเนี่ยมีสารออกฤทธิ์ที่ไม่เท่ากัน วิตามินดีแต่ละสูตรนะครับ สังเคราะห์กับสกัดเนี่ยเทียบเป็น international unit ไม่เท่ากันนะ ผมยกตัวอย่างอันนี้ให้ดูนะครับ ถ้าเป็นแบบสังเคราะห์นะ 1 มิลลิกรัมเท่ากับ 40,000 IU ดูแบบนี้นะครับ 1 มิลลิกรัมเท่ากับ 40,000 IU ถ้าใครกินวิตามิน D3 แบบสังเคราะห์ ใครเป็นคนที่โอเคยอมรับอาหารเสริมแบบสังเคราะห์ได้ข้อดีก็คือ 1 มิลลิกรัมของวิตามิน D3 นะครับ แบบสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์คือเป็นสารเคมีนั่นเองนะครับ 1 มิลลิกรัมจะเท่ากับ 40,000 IU นะครับแต่ถ้าเป็นสกัดเนี่ย1มิลลิกรัมจะเท่ากับ 200 IU ตอนแรกผมก็เข้าใจผิดนะครับผมนึกว่าพี่สาวผมเนี่ยเขานะครับใช้แบบสังเคราะห์นะเพราะเขาบอกว่ามันทำยากนะเขาพูดแบบนี้นะเขาบอกว่ามันทำยากทำได้แต่ทำยากผมก็นึกว่าไอ้1มิลลิกรัมของเขาเนี่ยนะครับเท่ากับ 40,000 IU นะครับเขาบอกว่าไม่ใช่อันเนี้ยสกัดจากพืช 100% ดังนั้น1มิลลิกรัมของเขาที่เขียนไว้เนี่ยเท่ากับ 200 IU นะครับข้อดีก็คือเราได้กินจากพืช 100% ข้อดีก็คือมันดูดซึมได้ดีเพราะว่ามันสกัดจากธรรมชาตินะครับดังนั้นจำไว้นะครับ1มิลลิถ้าใครก็ตามนะครับกินวิตามินจากต่างประเทศอยู่นะครับจะเห็นเป็นลักษณะแบบ 5,000 10,000 20,000 30,000 IU ไม่ต้องตกใจนะครับอันนั้นเป็นวิตามิน D3 แบบสังเคราะห์แต่ใครเป็นแบบผมนะแบบพี่สาวก็คือชอบกินวิตามินที่สกัดจากพืชเป็นหลักนะครับก็แนะนำว่าให้ลองสังเกตดูหน่อยนะครับหรือถาม คนที่เขาผลิตนะครับว่าเขาใช้วิตามิน D3 แบบสังเคราะห์ถ้าสังเคราะห์นะครับ1มิลลิกรัมเท่ากับ 40,000 IU ถ้าแบบสกัดจากพืชนะครับ1มิลลิกรัมเท่ากับ 200 IU นะครับคำถามหลายคนนะครับจะสงสัยเหมือนผมเลยผมก็ถามพี่สาวผมไปว่าทำไมประเทศไทยนะครับถึงอนุญาตให้ใช้แค่ 200 IU เขาบอกว่าทำเม็ดเล็กๆกินแล้วจะได้ไม่เกินอันนี้คือเหตุผลของเขานะครับเขากำหนดไว้ว่าไม่ควรเกิน 200 IU ต่อ 1 เม็ดนะครับแต่ข้อดีก็คือองค์การอาหารและยาเขาไม่ได้กำหนดว่าวันหนึ่งเราสามารถกินได้กี่เม็ดเขาไม่ได้กำหนดแบบนั้นนะครับดังนั้นเราก็ใส่ไปเต็มๆเลยเม็ดหนึ่งสำหรับอาหารเสริมในประเทศไทยนะครับลองไปดูนะครับอาหารเสริมถ้าผลิตในประเทศไทยนะครับ1เม็ดจะมีได้สูงสุดแค่ 200 IU เท่านั้นแล้วเสร็จปุ๊บเราก็กินเพิ่มขึ้นเอาอย่างเช่นเรากินไปแล้ว1เดือนไปเจาะเลือดดูแล้วค่าเลือดยังไม่ขึ้นเราก็กิน2เม็ดต่อวันกิน3เม็ดต่อวันแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะองค์การอาหารและยาเขาไม่ได้กำหนดว่าห้ามกินเกินนะครับเขาแค่บอกเฉยๆว่าใน1เม็ดไม่ควรเกิน 200 IU นะครับจะได้ตอบคำถามสำหรับคนที่สงสัยนะครับข้อที่6นะครับอันนี้มีงานวิจัยด้วยนะครับ หลายคนก็เถียงกันว่าเวลาเรากินวิตามินพวกเนี้ย มันช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไข้หวัดไหม ผมพูดแบบนี้ก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมพูดใครลองไปตามก็ได้ครับผมจะพูด อยู่ไลฟ์หนึ่งว่าวิตามิน D3 เนี่ยมันช่วยลดโอกาสการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ป้องกันการลดโอกาสการติดเชื้อพวก Covid อยู่แล้วมันมีงานวิจัยที่เพิ่งมีมาตอนปี 2020 นี่เองนะครับแต่อันเนี้ยผมเอามาให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือเอางานวิจัยเฉพาะไข้หวัดทั่วๆไปแล้วกันอย่างเช่นไข้หวัดสายพันธุ์ A ที่เราเห็นแบบตามธรรมชาติเนี่ย งานวิจัยนี้นะครับที่ทีมงานผมโชว์ขึ้นเนี่ยเป็นงานวิจัยปี 2010 นะครับก็คือโหทำมาเท่าไหร่เนี่ยทำมา 11 ปีแล้วนะครับงานวิจัยนี้บอกว่าเวลาที่เรากินวิตามินดีเป็นประจำนะครับจะลดความเสี่ยงนะครับในการติดเชื้อไข้หวัดสายพันธุ์ธรรมชาติได้นะครับซึ่งในงานวิจัยเขาทดสอบโดยการดูสายพันธุ์ A นะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Flu A ก็คือ Influenza Type A นั่นเองนะครับก็คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นั่นเองจริงแล้วเนี่ยถ้าเราจะกินวิตามินดีตลอดชีวิตก็กินได้นะครับวิตามิน C วิตามิน B1 วิตามิน D3 เนี่ย C C cat นะครับ B boy นะครับ B1 นะครับแล้วก็ D3 D dog นะครับพวกนี้3อันนี้มันมีงานวิจัยตลอดอยู่แล้วว่ามันช่วยลดโอกาสการเกิดไข้หวัดอยู่แล้วดังนั้นหลายคนก็ถามว่ากินไปตลอดชีวิตได้ไหมได้เพราะจริงๆแล้วร่างกายเราขับวิตามิน C C cat นะครับกับ B boy เนี่ยออกจากร่างกายทุกวันอยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำจึงถูกขับออกทางปัสสาวะทุกวันเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงกินวิตามิน B กับ C cat เนี่ยทุกวันนะครับส่วนวิตามิน D เนี่ยสมัยก่อนผมไม่ได้กินด้วยเหตุผลเพราะว่ามันมีในไข่อะพอมันมีในไข่มันมีในเห็ดผมก็กินทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยเนื่องจากมันมีงานวิจัยว่าถ้าเราเพิ่มปริมาณวิตามินดีเข้าไปในอาหารสักหน่อยหนึ่งมันจะลดโอกาสการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่พวก Covid พวกนี้นะครับผมก็เลยขอให้พี่สาวเนี่ยเติมเข้ามาชั่วคราวนะครับถ้าวันหนึ่ง Covid หายไปก็อาจจะบอกพี่สาวว่าเอาออกก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้กินไปก่อนนะครับผมก็กินทุกวันเหมือนกันนะครับถามผมว่ากินเท่าไหร่ผมกินวันละ2เม็ดเลยคือเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งหลายคนถามว่าทำไมผมถึงไม่กินรวมกันนะครับเนื่องจากนะครับร่างกายของคนเราเนี่ยจะดูดซึมวิตามิน C cat นะครับได้มื้อหนึ่งประมาณ500มิลลิกรัมนะครับถ้ากิน2เม็ดรวมกันเนี่ยจะได้สารสกัดนะครับเทียบเท่าวิตามินซีประมาณ430มิลลิกรัมนะครับดังนั้นผมก็เลยกินแยกกันเพราะว่าถ้ากิน430มิลลิกรัม2เม็ดก็คือ860มันจะเกินเดี๋ยวกลัวว่าจะมีส่วนหนึ่งที่ร่างกายขับออกทางอุจจาระโดยที่มันไม่ได้ดูดซึมดังนั้นเลยกิน1เม็ดเช้าเย็นนะแบบนี้นะครับข้อที่7นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือเวลาที่เราศึกษาเรื่องวิตามินหรืออาหารเสริมเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ด้านเดียวเฉพาะเรื่องที่เรากังวลอยู่คือเรื่อง Covid เรื่องไวรัสไข้หวัดใหญ่พวกนี้นะครับมีงานวิจัยปี 2008 เขาบอกว่าเวลาเรากินวิตามินดีนะครับจากอาหารหรือจากอาหารเสริมก็ตามมันช่วยควบคุมภาวะซึมเศร้าได้ด้วยหมายความว่าบางคนเนี่ย จะมีอาการซึมเศร้าได้ง่ายนะครับเขาพบว่าเวลาที่เรา อย่างเช่นในงานวิจัยที่โชว์ขึ้นบนจอนะครับปี 2008 เขาบอกว่าคนที่มีภาวะอ้วนเนี่ยจะค่อนข้าง low self คนที่อ้วนเนี่ยหลายๆคนจะมีความมั่นใจที่ลดลงไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจเลยนะครับแต่พอเขารู้สึกว่าเขาอ้วนกว่าคนรอบข้างเขาจะรู้สึกมีภาวะซึมเศร้าหรือว่ามีภาวะที่ low self อ่ะก็คือมีความมั่นใจที่ลดลงนะครับเขาพบว่านะครับพอให้กิน วิตามินดีนะครับเสริมเข้าไปติดต่อกัน 1 ปีเขาพบว่าอาการซึมเศร้าหรือภาวะซึมเศร้าเนี่ยลดลง ดังนั้นจะได้เห็นผลว่าอ๋อการที่เรากินวิตามินดีเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยเรื่องกระดูกแบบที่เราเรียนตอน อยู่ในโรงเรียนวิตามินดีไม่ได้ช่วยเรื่องเพิ่มภูมิคุ้มกันลดโอกาสการติดเชื้อไวรัสเท่านั้นวิตามินดียังช่วยทำให้เราลดภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะครับดังนั้นเราจะกินตลอดชีวิตก็กินได้อยู่แล้วนะครับถ้าเราเจาะเลือดนะครับทุกปีแล้วสมมุติต่อไปนะ Covid หมดแล้วแต่เรายังอยากกินวิตามินดีอยู่กินได้ไหมกินได้ไปเรื่อยๆครับถ้าวิตามินดีเราเจาะในกระแสเลือดแล้วยังไม่เกินค่าปกติก็สามารถกินได้นะครับข้อที่8นะครับเป็นงานวิจัยที่แปลกดีนะครับ ข้อที่8เนี่ยหลายคนต้องไม่เคยได้ยินแน่เลยผมเองนะครับถ้าไม่ได้อ่านหนังสือนะครับเพื่อเอามาเล่าให้เพื่อนฟังผมก็ไม่รู้นะข้อนี้แปลกดีนะครับแต่ว่ามีงานวิจัยจริงเป็นงานวิจัยปีเดียวกันของงานวิจัยเมื่อกี้เลยคือปี 2008 เขาพบว่าการที่เรากินวิตามินดีนะครับเป็นประจำทั้งจากอาหารและจากอาหารเสริมช่วยลดการสะสมไขมันได้ในบางคนด้วยนะเน้นคำว่าในบางคนนะครับหลายคนบอกว่าทำไมมันถึงเห็นผลในแค่บางคนประเด็นมันเป็นแบบนี้เขาพบว่านะครับคนที่มีภาวะพร่องหรือขาดวิตามินดีจะมีไขมันสะสมได้ง่ายกว่า ดังนั้นเขาพบว่านะครับพอเอาวิตามินดีที่เป็นอาหารเสริมนะครับไปให้คนที่มีภาวะพร่องวิตามินดีอยู่และ คนนี้อ้วนด้วยนะครับเขาพบว่าพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาพบว่านะครับติดตามไประยะหนึ่งพบว่านะครับคนที่กินวิตามินดีนะครับกลับกลายเป็นว่าการสะสมไขมันเนี่ยนะครับ ช้าลงนะครับแปลกันง่ายๆแบบนี้สรุปก็หมายความว่าใครที่เคยเจาะเลือดแล้วไม่ขาดวิตามินดีนะครับถ้าจะกินเพื่อลดการสะสมไขมันไม่ช่วยอะไรในงานวิจัยนี้บอกว่าคนที่เคยเจาะเลือดแล้วมีภาวะพร่องหรือขาดวิตามินดีพอเรากินวิตามินดีเสริมเข้าไปปรากฏว่าช่วยทำให้การลดความอ้วนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับพูดกันตรงๆแบบนี้นะครับจะเข้าใจง่ายนะครับรักทุกคนนะครับก็อยากอวยพรทุกคนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็ออกกำลังกายนะการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันด้วยอย่าพึ่งพาอาหารเสริมเพียงอย่างเดียวอย่าพึ่งพาสมุนไพรเพียงอย่างเดียวการออกกำลังกายการพักผ่อนให้เพียงพอปิดแมสทุกอย่างช่วยปกป้องเราจาก Covid ได้นะครับดังนั้นรักทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพดีนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันไลฟ์หน้าวันจันทร์สวัสดีครับ